I am so proud. สวัสดีค่ะน้องเพียวฟ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพียวฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเพียวฟ้าค่ะวันนี้จะรีวิวรถจากเซเว่นนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นร่มพัดลมของพรีเมียมจาก 7-11 ค่ะไหนหันดูคำว่าเซเว่นเนี่ยลูกถือตรงนี้ ถือ อ่า โอเค นี่นะคะ จาก 7-11 เดี๋ยวเราแม่จะ ดึงปลอกมันออกมานะคะ เดี๋ยวแม่ดึงปลอกก่อนลูก น้องถือไว้ จับไว้ดีๆ อ่า โอเค อุ้ย แกะออกมานะคะ แกะออกมาเลย
สี่
แกะเลยชับโอเค แกะได้ไหมลูก ชึบเปิดนะคะ
ไม่แกะไม่แกะเลย ไม่แกะเลยกดนี้
อ๋อ กดไม่ได้ลูก อันนั้นไม่ใช่ ต้อง ต้อง กดไม่ได้ลูก ต้องดึงขึ้น เร็วๆ ดึงขึ้นก่อน เนี่ย มันต้องเปิดตรงนี้ นี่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  อึ๊บ นี่นะคะ กดปุ่ม กดปุ่ม กดยัง กดปึ๊บ กดเลย กด โอเค พอกดปุ่มปุ๊บ มันจะมีพัดลมด้วยนะคะ นี่จะมีพัดลมขึ้นอย่างนี้เลย เย็นไหมคะลูก
เย็น
เย็นไหนลองมาสิ เออ สบายไหม
สบาย
เออ โอเค ข้างบนมันก็จะเขียนนี่นะคะ มิงกะลาบา หมุนนะลูก หมุน หมุน สบายดี หมุนลูก หมุน หมุน นี่ฮาว สวัสดี 7-11 นะคะ ฟ้าถือไว้ลูก นี่นะคะ โอเค นี่ค่ะ
จริงๆแล้วของพรีเมียมชุดนี้ออกมานานแล้วนะคะ หลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัย เอ อี ซี ค่ะ เป็นของสะสมชุด เอ อี ซี แต่ว่าบังเอิญวันก่อนแม่เดินผ่านเซเว่น เขาเอามาจัดโปรโมชั่นซื้อสินค้าในเซเว่นครบ สามร้อย บาท แลกฟรีทันทีหนึ่งอัน แม่ก็เลยไปสอยมาหนึ่งอันค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย